My life be like, ooh, ah, yeah.
โอเคครับผมนะฮะสวัสดีเพื่อนนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ วันนี้นะครับมีมานี่เป็นเอ่อมาทุกวันเลยนะครับมีมาทุกวันนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่ไว้วางใจช่างโต้งเนาะส่งมาให้ทำกันอย่างล้นหลามเลยนะขอบพระคุณมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้อย่างดีที่สุดเลย แล้วก็เดี๋ยวผมมีประกันให้อะไรให้ ผมก็จะดูแลให้เต็มที่เลยนะครับ ตัวนี้มาเป็นลำโพง Marshall emberton นะครับ ตัวนี้มา emberton โอเคนะครับ ตัวนี้อาการที่แจ้งมาก็คือเอ่อนี่นะครับ เปิดดังแล้วดับนะครับ โอเคนะครับ นี่มาเป็นกล่องครบเลยนี่นะฮะเปิดดังแล้วดับ ก็คือหมายความว่าเขาจะเปิดเบาๆฟังได้ปกตินะครับแต่พอพอเร่งปุ๊บดับเลยนะครับ นี่แบบว่า <laughs> จะใหม่ไปไหนเนี่ยใหม่จัดนี่นะฮะคือ เดี๋ยวนะ อันนี้ใหม่เลยปะครับ ใหม่ไปไหมครับโว้เดี๋ยวเราเทสกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มี โอเคนะครับ emberton เออ ไม่ใช่ทูเนาะ emberton ธรรมดาเนาะแต่เครื่องใหม่มาก หรือเปลี่ยนเคสใหม่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตะแกรงหน้าไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยนะครับ อาจจะใหม่จริงทำไมมันเสียไวล่ะโอเค
โนที่โนที่รอ หากลืมฉัน
เราเร่งเสียงนะ เอ้าไปแล้ว ยังไม่ทันเร่งเลย ตัดไปแล้ว กลับไปแล้วนะฮะ ค้างไปเลยนะครับ แบตเต็มนะครับ แบต แบตเต็มนะครับไงดับไปแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวลองดูกันโอเคนะ ไปต่อเนาะแล้วก็เบื้องต้นก็แกะเคสอะเนาะโอเค โอเคนะครับ ตัวนี้แท้นะครับ แท้แล้วแบบใหม่มาก เป็นลำโพง emberton ที่ใหม่มากนะครับ ปกติผมก็เจอบ่อยนะแบบใหม่ๆอย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้แบบใหม่จัดเลย ทั้งอุปกรณ์ทั้งกล่องครบเลยนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าลูกค้าอาจจะซื้อสะสมหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจ หรืออาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อาจจะซื้อมาเก็บไว้อะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะมีหลายตัวด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เก็บไว้นานจนมันเสีย <laughs> โอเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนนะเบื้องต้นเนาะ อยู่ตรงนี้นานแสนนาน โอเคนะครับนี่นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวผมไป งัดแงะก่อนนะฮะงัดแงะแล้วก็ ลองวิเคราะห์เจาะลึกดูก่อนนะครับ ว่ามันเสียตรงไหนอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยว มา สรุปตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยว หลังจากที่เรา งัดแงะตรวจเช็คนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเทสกันนะครับ หลังจากที่เราซ่อมครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวลองชาร์จดูก่อนเนาะ โอเคนะครับ เปิดได้นะครับ จากนั้นลองเสียบสายชาร์จก่อน Type C โอเคนะครับ กระแสชาร์จ นี่นะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ มาตรฐานนะครับ โอเค โอเค ชาร์จเข้าแล้ว จากนั้นเราก็เดี๋ยวลองประกอบ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดดังๆนะครับ เพราะว่าอาการของตัวนี้ก็คือ เปิดดังๆ แล้วก็ดับ ถ้าเปิดเบาๆไม่เป็น แต่ว่าการจะเปิดดังๆ ผมก็ต้องแบบประกอบให้ดีก่อน เพราะว่าถ้าเปิดดังมาก ถ้าเราไม่ประกอบเนี่ย เดี๋ยวลำโพงมันจะแตกได้นะครับ มันจะเด้งมากเกิน ตัว ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ voice ของมันนะครับ จะเด้งมากเกิน แล้วทำให้ดอกแตกได้นะครับ เดี๋ยวเราประกอบให้ดีก่อน โอเคนะครับผมนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเทสกันเนาะ การนี้ก็คือเปิดเสียงดังนะครับ เปิดเสียงดังแล้วลำโพงตัดนะครับ เอาไม่ได้ขันน็อตด้านบนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวขันน็อตด้านบนก่อนนะฮะ
คอยเตือนกับตัวเองว่าฉันไม่ดีเท่าไร
รีบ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 
ถึง
ลืมนะฮะลืม
ฉันพูดความในใจให้ซึ้งแค่ไหน ก็คงยังไม่พอ
นี่นะฮะถ้าเกิดเราไม่ได้ขันน็อตด้านบนเนี่ยมันจะมีเสียงแบบแตกๆปักๆๆเนี่ยมันก็เหมือนเราไม่ได้ปิด
บอกรัก
ไม่ได้ปิดฝาเนี่ยครับมันทำให้เหมือนแบบ ให้มีลมรั่วนะครับถ้าเราเปิดดังเกินเนี่ยเอ่อตัว voice มันจะทำงานแบบว่ามันจะเด้งเยอะเยอะมากๆครับทำให้หน้าดอกอ่ะ บางทีมันขาดมันแตกอะไรเงี้ยได้นะครับ
กว่านี้
วิธีถ้าเรายังไม่ได้อัดแน่นก็อย่าเพิ่งเปิดดังแต่เปิดเบาๆได้นะครับ
ไม่ขอ
เดี๋ยวผมลองเปิดดังๆเลย
เกินกว่าความหวังดี
ตอนนี้นะครับแบตมีเท่านี้นะ
ยังแอบรัก
มีเลยขีดมาเลยกลางมาครึ่งมาขีดหนึ่ง
แค่ขอมองเธออย่างนี้ ก็สุขใจ
นี่นะฮะแล้วอีกหน่อยอีกหน่อย
ลมเย็นมาจากไหนครับเนี่ย ฉันไม่หวังสิ่งใดใดไม่คิดอย่างใครใครไม่ขอให้เธอมองมา รักฉันพูดด้วยเวลาฉันน่าจะช้า ฉันยังเป็นอย่างเดิม
โอเคนะครับ ไม่เป็นแล้วหายแล้ว เดี๋ยวเบาก่อนนะฮะ จากนั้นเราก็ลองชาร์จอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะลองชาร์จเอ่อทิ้งไว้สัก จนเต็มนะครับแล้วผมก็จะลองเปิดทิ้งไว้นะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับ
จะเป็นคนเดียวที่ไม่บอกรัก
เอ้ยกระแสชาร์จตัวนี้นะครับหนึ่งจุดสี่แอมป์นะครับช่องที่สองนะครับ
ไม่หวัง
โอเค
ให้เธอต้องมาบอกรักกัน